สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ เรา เอส พี Motor ความรู้คู่รถวันนี้ เราได้นำวิธีการประกอบเครื่องรถ Sonic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มที่การเอาก้านสูบกับ balancer ประกอบใส่คู่กันเข้าไปในแข้งเครื่องนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นชุดราวเกียร์ กระปุกเกียร์ ก้ามปู และก็สลักเกียร์นะคะ วิธีการประกบแข้งเครื่องนะคะ ให้ทากาวบอลที่เป็นหลอดสีขาวๆของรถใหญ่นะคะ เพราะว่ากาวตัวนี้จะมีความเหนียว และทนความร้อนได้มากกว่านะคะ ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็ ไขน็อตแข้งเครื่อง เบอร์แปดใส่เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ ใส่ปุ่มเกียร์ กับน็อตเบอร์แปดนะคะ ต่อมาก็ตามด้วยน็อตยึดแข้งเครื่องเบอร์สิบนะคะ จะมีอยู่สองตัวนะคะ น็อตข้างในแข้งเครื่องที่เอาไว้ยึด ตัวแข้งเครื่องที่ประกบกันนะคะ เบอร์สิบ สองตัว ต่อมาก็ใส่แหวนรองข้อเหวี่ยงนะคะ และก็ตามด้วยบูท ตรง เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่อง แล้วก็ลิ่มลิ่มเฟืองข้อเหวี่ยง แล้วก็ใส่เฟืองข้อเหวี่ยงค่ะ และอะไหล่ตัวเล็กๆของของรถ Sonic นะคะ ก็จะมีลิ่มเฟืองข้อเหวี่ยง ลิ่มแม่เหล็กจานไฟ แล้วก็ สลักสองตัวตรงกระปุกเกียร์นะคะ เวลาเพื่อนๆรื้อก็ ต้องคอยสังเกต สีตัวนี้ด้วยนะคะ ต่อมาเมื่อเพื่อนๆใส่บูทเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องไปแล้วก็ใส่เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องพร้อมกับน็อตเบอร์สิบ สามตัวนะคะ ค่ะ ต่อมาตามด้วยสลักปุ่มเกียร์สองตัวเล็กๆนะคะ ที่วงกลมไว้ตรงนี้ และตามด้วย แป้นเตะเกียร์ แหวน และน็อตเบอร์สิบนะคะ น็อตเบอร์สิบเนี่ยจะมีเยอะมากในในเครื่องนะคะ ให้เพื่อนๆ ใช้วิธีการ จำแล้วก็เทียบขนาดความยาวของน็อตดูนะคะ ต่อมาจะเป็นวิธีการใส่แกนเกียร์นะคะ ให้ประกอบสปริงเข้าไปก่อนแล้วค่อยเอาแกนเกียร์ใส่เข้าไป พอเราประกอบใส่แกนเกียร์เข้าไปแล้วนะคะ เราก็ใส่สปริงล็อกกระปุกเกียร์ แล้วก็ตามด้วย ตัวเตะเกียร์นะคะ พร้อมกับน็อตเบอร์สิบ สีดำค่ะ แล้วเอาตัวเตะเกียร์เนี่ยเกี่ยวกับ สปริงล็อกกระปุกเกียร์ไว้นะคะ ขันน็อตพอให้ตึงๆมือแล้วก็จะได้แบบนี้ ต่อมาคือการประกอบชุดแกนสตาร์ทนะคะ ใส่เฟืองของแกนสตาร์ทเข้าไปก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ คว่ำ เอาตัวที่เป็นเฟืองลงนะคะ และเอาสปริงเนี่ยเกี่ยวกับแคร้งเครื่องไว้ ต่อมาคือชามคลัตช์นะคะ การประกอบชามคลัตช์ให้เอา แผ่นคลัตช์กับแผ่นเหล็กเนี่ยประกอบข้างนอกนะคะ โดย ใส่แผ่นคลัตช์และแผ่นเหล็กสลับกัน ในชามคลัตช์สี่รูและประกบด้วยชามคลัตช์สี่ขา พร้อมเอาน็อตเบอร์สิบไขยึดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในหมุน ใส่ใน ตัวชามคลัตช์ตัวใหญ่ได้เลยค่ะ หยอดน้ำมันเครื่องเพื่อที่จะให้แผ่นคลัตช์เนี่ยหมุนง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่แหวนแล้วก็ น็อตล็อก ชุดคลัตช์แล้วก็ใช้ปืนลมยิงได้เลยนะคะ ทั้งน็อตคลัตช์แล้วก็น็อตตรง เฟืองข้อเหวี่ยงด้วยนะคะ ต่อมาก็เป็นการใส่สปริงคลัตช์นะคะ วิธีการใส่แป้นคลัตช์แล้วก็น็อตแป้นกดคลัตช์เนี่ย คือเวลาเราไขน็อตเบอร์สิบเนี่ยเราต้อง ค่อยๆหมุนไปรอบๆทีละนิดทีละนิดนะคะ อย่าไขข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไป ไม่งั้นมันจะทำให้แป้นกดคลัตช์เนี่ย แตกง่ายนะคะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วย ประเก็นฝาคลัตช์พร้อมกับบูทแข้งเครื่องนะคะ แล้วก็ประกบฝาคลัตช์ ทากาวก่อนที่จะประกบฝาคลัตช์นะคะ แล้วก็ไขน็อตให้แน่นค่ะ ต่อมาจะเป็นการใส่โซ่ราวลิ้นนะคะ เริ่มจากการใส่โซ่เข้าไปที่ข้อเหวี่ยงก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยลิ่มแม่เหล็ก จานไฟนะคะ ใช้ตัวทีเคาะๆให้มันลงล็อกนิดนึง แล้วก็ตามด้วยสะพานรองโซ่ตัวบน ค่ะ ต่อมาก็ใส่เฟืองขับไดสตาร์ท จริงๆแล้วมันต้องใส่เฟือง ไดสตาร์ทก่อนนะคะ อันนี้ลืมลืมแล้วก็ถ่ายไม่ทันตอนที่ถอดออกมาแล้วใส่ที่หลัง ก็เลย ข้ามไปเลยนะคะ ก็ใส่เฟืองขับไดสตาร์ท แล้วก็ จานไฟนะคะ แล้วก็น็อตแม่เหล็กจานไฟ แล้วก็ยิงน็อตให้แน่นนะคะ แล้วก็ปิดด้วยฝาจานไฟค่ะ ต่อมาคือช่วงบนแล้วนะคะ ช่วงบนนี้ให้ใส่กิ๊บล็อกที่ลูกสูบก่อนนะคะ ใส่แกนสลักเข้าไปก่อนแล้วใส่กิ๊บล็อกนะคะ พร้อมกับ วิธีการใส่เสื้อสูบเนี่ย ต้องหยอดน้ำมันเครื่องที่ลูกสูบเพื่อให้ ลูกสูบกับเสื้อสูบนี้เข้าง่ายนะคะ แล้วค่อยๆ ดันเข้าไปพร้อมกดแหวนด้วยนะคะ ต่อมาก็ใส่สะพานรองโซ่ตัวล่างพร้อมกับน็อตตัวยาวเบอร์สิบข้างใน ต่อไปก็ประกอบเสื้อวาล์วและ แคมเข้าไปได้เลยนะคะ พร้อมกับน็อตเบอร์ สิบสี่นะคะ สี่ตัวของแคม ให้เพื่อนๆใช้ไอ้ตัว T เนี่ยคล้องโซ่เราลิ้นไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราประกอบเสื้อ วาล์วเสื้อสูบไปแล้วเนี่ยโซ่เราลิ้นมันจะไหลลงไปอยู่ข้างล่างได้นะคะ ให้เอาตัว T คล้องไว้ อันนี้คือการประกอบเฟืองโซ่เราลิ้นนะคะ ใส่เข้าไป พร้อมกับน็อตเบอร์แปดตัวเล็กๆสีดำนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการประกอบเครื่องรถ Sonic นะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการประกอบเครื่องรถ Sonic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพื่อนๆดูแล้วพอที่จะเข้าใจไหมคะ ยังขาดการตั้ง mark และการตั้งวาล์ว สามารถติดตามได้ในวิดีโอต่อๆไปของเราเลยค่ะ และอย่าลืมถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ